Variety Art ร่วมกับ Hybrid Art Collector ภูมิใจเสนอรายการ VarietyYo Art Show
ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย งานศิลปะร่วมสมัยระดับโลกในประเทศไทย ด้วยผลงานร่วมแสดงของศิลปินไทย และศิลปินระดับโลกจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดโลกการตื่นรู้แห่งศิลปะอย่างไร้พรมแดน ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย
ในช่วง Art News ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปอัปเดตกับเรื่องราวของ Thailand Biennale เชียงรายกันค่ะ สมาคมขัวศิลปะโดยอาจารย์สุวิทย์ใจป้อม นายกสมาคมขัวศิลปะ พร้อมคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ เข้าเยี่ยมชมและตรวจเยี่ยมการสร้างสรรค์ประติมากรรมร่วมสมัย สิบแปด อำเภอ และริ้วขบวนทั้งนี้ได้เดินทางไปยัง สี่ อำเภอประกอบด้วย หนึ่ง อำเภอแม่ลาว สอง อำเภอเวียงป่าเป้า สาม อำเภอแม่สรวย และ สี่ อำเภอพาน โดยกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างการรับรู้ การประชาสัมพันธ์สร้างสรรค์ผลงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย และผลงานศิลปะผ่านขบวนพาเหรดในพื้นที่แต่ละอำเภอ โดยมีความสอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณี ความเชื่ออัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพื้นที่แต่ละอำเภอ ในการจัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ไทยแลนด์เบนเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดเชียงราย ติดตามความเคลื่อนไหวของคนในวงการศิลปะและอัปเดต ไทยแลนด์เบนเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ได้ในช่วง Art News สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม จากสัปดาห์ที่แล้วโยได้พาทุกคนมายังบ้านโบราณอายุนับร้อยปี พื้นที่ศิลปะแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงราย กับร้านณหอมนวล ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานถึงเรื่องราวของพระธิดาองค์สุดท้ายของเจ้าเมืองแพร่องค์สุดท้ายค่ะ รวมถึงที่นี่นะคะยังรวบรวมผลงานศิลปะและมากกว่านั้นนะคะ ก็ยังมีอาหารแสนอร่อยค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรเราติดตามกันในรายการค่ะ โอเคนะคะห้าห้าห้าสี่สามสองค่ะโอเคค่ะ
ที่บ้านด้วยความมันเป็นบ้านนะคะเราก็จะตกแต่งให้เขาเหมือนบ้านบ้านในยุคโบราณเขาก็จะมีการโซนนิ่งพื้นที่ของเขาอย่างห้องเนี้ยเราก็เดิมเราเดาว่าน่าจะเป็นห้องหนังสือค่ะ
ค่ะ
เราก็จัดให้เป็นห้อง นั่งลูกค้ามานั่งทานได้ประมาณหกท่านแบบเป็นส่วนตัวค่ะห้องนี้ชื่อห้องเมรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละห้องในบ้านจะแต่ง
ทำไมถึงได้ชื่อว่าห้องเมเลียคะ
เจ้าของค่ะ
โอ
มีรูปเจ้าของอยู่
้เจ้าของชื่อเมลี มันสวยมากเลยอ่ะคือ
มีรูปเมย์แล้วก็มันมีเหล้าไงเขาก็เลยบอกว่าตั้งชื่อว่าห้องเมรี
อ๋อ คุณเมย์รู้ไหมคะว่าตอนแรกเนี่ยแหละที่เราจะคิดว่าแบบเป็นห้องเมลีเนี่ยก็เพราะว่ามีมีเหล้าเนี่ยแหละตรงนี้
มันมีมันมีไวน์มีแชมเปญเยอะ
อ่านะคะ
ของแต่งบ้าน
นี่ก็จะเป็นห้องห้องเมลีนะคะ
ค่ะตรงนี้ก็
เป็นห้องที่ปกติแต่ก่อนพอรู้ไหมคะว่าเป็นห้อง
เอ่อเท่าที่เท่าที่เท่าที่ถามเขาบอกว่าใช้เป็นห้องหนังสือนะคะห้องทำงานห้องหนังสือค่ะห้องนี้
อ่าอะไร ค่ะ
ตอนนี้ก็รับแขกได้หกท่าน ห้องนี้ชื่อห้องหอมนวลเหมือนกันเพราะว่าศิลปินก็วาดโดยศิลปินคนแพร่
ค่ะ
เป็นผลงานของอาจารย์ตู่ค่ะอาจารย์ไกรวุฒิค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็วาดจากจินตนาการด้วยแล้วก็ภาพภาพวาดเดิมของเจ้าหอมนวลในสมัยสาวๆอะค่ะ ประมาณไม่สาวละน่าจะสักสี่สิบกว่าๆแล้วค่ะ
แต่เราก็จะได้สังเกตเห็นสิ้นสิ้นลายสิ้นตีนจกอ่านะคะ
สิ้นตีนจกค่ะ ฉากข้างหลังอาจารย์บอกว่าเป็นบางส่วนของคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่เพราะบ้านนี้พอแต่งมาแล้วมีแต่คนบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่
ค่ะ
โดยโดยแบบบังเอิญ
ค่ะ
โทนสีโทนบ้านอะไรอย่างเงี้ยหลักๆก็จะนั่งได้ได้ประมาณสาม สามโต๊ะแต่ว่าเวลารับแขกห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่ที่เราเซตรับแขกได้ประมาณเอ่อสิบหกท่านค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง
ห้องรับแขก
ห้องรับแขกแต่อารมณ์เป็นห้องรับแขกจริงนะคะห้องนี้
ค่ะ ใช่บ้านนี้จะเดินหากันได้หมดค่ะมันเป็นความเชื่อมโยงของการวางวางพื้นที่ให้เป็นบ้านจริงๆอันนี้จะเป็นห้องผ้าซึ่งเราก็จัดแสดงเพราะบ้านนี้เป็นหนึ่งใน destination ของรถรางด้วยค่ะ
ค่ะ
ของเชียงรายก็จะแสดงเรื่องราวของเจ้าของบ้านเดิมก็คือท่านตรงกลางเป็นนวลท่านขวาสุดในรูปนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะที่เราจะเห็นนะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็จะจำลองผ้าในในห้องที่จัดแสดงนี้ก็จะมีผ้าจำหน่ายเป็นผ้าทอของ เชียงรายค่ะลายเชียงแสนแต่เป็นงานจกแบบเทคนิคการจกการปักการทอแบบของคนแพร่ค่ะ ก็จะมีงานผ้าตรงนี้จะโชว์ห้องผ้าทั้งหมดค่ะ
อันนี้นี่คือแบบว่าที่เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเวียนกันแต่หลักๆห้องที่คืองานหลักคือผ้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณเมย์ช่วยให้ดู
ได้ค่ะ
ชัดๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นตีนจกเลยค่ะ
อ่าเนี่ย โห สวยมากค่ะ อันนี้คือทอมือ
ทอมือค่ะ
ค่ะ
ปักมือทอมือค่ะ
งามมากเลย
อันนี้เป็นผ้าตีนจกแต่อันนี้เป็นผ้าทอธรรมดาค่ะ
ค่ะ
แต่ผ้าทอธรรมดาก็ลายสวยค่ะเราเอามาให้ได้เลือกแบบหลายราคาอันนี้ยังเป็นจกอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาสนนราคาถ้าใครอยากจะได้อะ
พันกว่าบาทค่ะผืนนี้พันห้าผืนแพงสุดจะเป็นจกค่ะแพงจกจะประมาณผืนละสองสามพันบาทแต่ก็ไม่ได้ราคาสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เอาสิ้นแบบเชียงตุงมาค่ะอันนั้นถ้าเป็นไหมไหมสิ้นไหมคำนั่นจะแพงหน่อย
ค่ะ
ไหมคำเคิบอะไรอย่างเงี้ยหมื่นกว่าบาท
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคนแพร่เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้คือห้องผ้าสำหรับใครที่ชอบผ้าก็ต้องมาห้องนี้นะคะ
อันนี้เป็นแบบตัดสำเร็จค่ะ สำเร็จนี่คือลูกค้านุ่งแบบง่ายเลยค่ะนุ่งแบบ เอาไปทำตะขอเกาะเอาเอง มันจะมีตะขอตัดมาให้แล้วก็เอาไปเลื่อนตามไซส์ตัวเองได้ค่ะ
อันนี้เราจะต้องต่อเจ้าของขึ้น
ติดง่าย <laughs> เนี่ยค่ะ ติดตะขอจะนุ่งง่ายหน่อยสำหรับคนที่นุ่งผ้าถุงไม่เป็นค่ะ
ค่ะ งามมากเลยค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นโซน
ทางนี้ก็จะเป็นห้องโถงค่ะ ตั้งโต๊ะยาว long table ได้ ห้องนี้เป็นห้อง meeting นั่งได้ประมาณสิบท่านค่ะทุกห้องจะมีภาพของศิลปินจัดแสดงอยู่ค่ะเพราะโซนด้านล่างจะเป็น gallery ทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็จะมีของศิลปิน ที่โชว์อยู่ตอนนี้จะมีสี่ท่านมีอาจารย์ทรงเดชอาจารย์อาจารย์ไกรวุฒิอาจารย์จงจิตอาจารย์ระวีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ภาพนี่มูลค่าแบบรวมๆกันแล้ว
มหา
มหาศาล
ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งรู้สึกอิ่มตาอิ่มใจกับพื้นที่จริงๆค่ะ ระหว่างเดินถ่ายรายการโยธกาก็เจอมุมสวย จึงขอให้แขกรับเชิญช่วยเป็นตากล้องจำเป็นให้หน่อยค่ะ อ้าวแชะ
ใน
นี่นี่คือแบบว่าเรียวมากเราเราใช้เราใช้
อันนี้เปิดเฟียมไปก็จะเป็นห้องชากาแฟค่ะ ในยุคในยุคสมัยนั้นยุคนั้นเขาจะเริ่มจิบน้ำชาแล้วค่ะกับขนมไทยโบราณค่ะ อันนี้เป็นห้องกาแฟห้องชาค่ะ ก็จะมีชาไทย
ค่ะ
ชาสมุนไพรชาเชียงรายไว้เสิร์ฟในห้องชาห้องกาแฟค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะออกเครื่องดื่มจะมีชาสวนดอกไม้
ค่ะ
มีหอมหมื่นลี้ไหมคะวันนี้
มีสวนดอกไม้หอมมะลิครับแล้วก็มีชานมัสการแล้วก็มีต้นคือชาสมุนไพรครับ
นมัสการกับหอมหมื่นเอกับสวนดอกไม้นี่ต่างกันยังไงนะน้อง
อ่าถ้าเป็นชาของชา อ่านมัสการนะครับจะออกหอมแบบกลิ่นเหมือนเป็นขนมกลิ่นเป็นเครื่องเครื่อง
เครื่องเทศ
เออใช่ครับแต่ถ้าเป็นแบบสวนดอกไม้จะเป็นกลิ่นดอกไม้กลิ่นกุหลาบกลิ่นอะไรแบบ
อ๋อ
รวมกัน
เดี๋ยวเขาจะจัดเซตให้ค่ะ
จะให้เราได้ทดลองนะคะ
ลูกค้าก็เลือกนั่งได้เลยค่ะแขกที่มาก็จะมานั่งห้องกาแฟก็ได้ห้องชาก็ได้หรือว่าจะนั่งโถงนั่งแต่ละโซนห้องได้หมดเลยค่ะขนมที่เราเราเสิร์ฟผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็จะเป็นขนมไทยที่ทำเองแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวหน้าหนาวน่าจะเต็มกว่านี้ค่ะ
แค่นี้ก็เป็นที่เรื่อง
<laughs> เดี๋ยวตามมาห้องข้างบนนะคะชั้นบนมีห้องพักสองห้อง
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็คุยกันขึ้นไปโอเคนะคะ
อันนี้จะขึ้นชั้นสองแล้วนะคะ ชั้นสองของบ้านก็จะมีห้องพักสองห้องค่ะ
ค่ะ
เป็นตกแต่งเป็น Luxury Vintage ค่ะ เราก็จะแบบคุยกับ interior ว่าเราอยากได้สไตล์ในยุคนั้นว่าเป็นบ้านของ ผู้หลักผู้ใหญ่ขุนนางเป็นเรือนรับรองอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ feel ประมาณนี้ บันไดนี่ยังเป็นของเดิมแบบร้อยกว่าปีนะคะพื้นกับบันได
ค่ะ
ก็จะมีตู้พระ ตู้พระนี่ขอแอบโชว์นิดนึงค่ะ เป็นตู้นี้ก็จะประมาณเกือบน่าจะร้อยปีได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นตู้
อันนี้คือตู้พระโบราณใช่ไหม
ใช่ของคนแพร่ค่ะ ของสลาเมืองแพร่
โอ้
ค่ะ คือเขาจะเอาโต๊ะหมู่บูชาเข้าไปอยู่ในในตู้โชว์ค่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นอันนี้คือยกไม่ได้ละ ข้างล่างก็จะเปิดให้เห็นว่าเป็นโต๊ะหมู่เก็บของเก็บอะไรได้
ค่ะ
อันนี้ของเก่านะคะร้อยกว่าปีเป็นเป็นงานของสลาบ้านสูงเม่น ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แพร่ที่ทำไม้ อันนี้เป็นงานของปู่เมย์ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
พระนี่ก็เป็นพระจากแพร่นะคะร้อยกว่าปีเหมือนกัน
คุณปู่คุณปู่เป็นคนทำ
ใช่ค่ะ พระกับตู้พระเขาได้มาอยู่ด้วยกันที่นี่แปลกมาก กลับมาอยู่ในบ้านของของเจ้าเมืองแพร่ ได้พระมาก่อนแล้วค่อยได้ตู้พระตามมา
เขาบอกว่าไม่มีความบังเอิญในโลกนี้
ใช่ <laughs> ข้างบนก็จะมีตรงนี้เวลาเราขายเราจะขายยกฟลอร์ค่ะ ฟลอร์นี้จะมีสองห้อง อันนี้เป็นห้องเล็กค่ะ ห้องจะตกแต่งประมาณนี้ค่ะ เท่ากับฟลอร์นี้จะพักได้ประมาณ สี่ถึงห้า ท่าน
คือถ้าใครเข้ามาตรงนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนบ้านนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีจักรยานให้ปั่นเที่ยวรอบเมืองด้วยค่ะ จากนี้ปั่นไปหอนาฬิกาก็ห้านาที ไปวัดพระแก้วสองนาที
ค่ะค่ะ
สำหรับสี่ท่านสองห้อง แต่ว่า Early Bird ในเดือนกันยายนที่เราจะเปิดค่ะ ก็จะอยู่ที่ฟลอร์ละ หกพัน ค่ะ
ค่ะ
รวมอาหารเช้าค่ะ
ไม่แพงเลย
พร้อม service ข้างล่างเลย ลูกค้าลงไปเที่ยวดูใช้ service ข้างล่างได้ค่ะแต่ข้างข้างล่างจะขึ้นมาข้างบนไม่ได้
ค่ะ
ก็จะ private นิดนึงค่ะ
จะเป็นส่วนตัวเวลาที่ใครมา
ใช่ค่ะ ตรงนี้นี่คืออยู่กลางเมืองเลยค่ะ ตรง terrace เนี่ยเราจะไว้ให้ลูกค้าทานอาหารเช้า แล้วก็ตอนเย็นเราสามารถ set long table ให้ลูกค้าได้ค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการมื้อเย็น
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็น long table ได้
ที่นี่ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าจะเป็นมุมโปรดเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเจ้าของบ้านเดิมเนาะ
ใช่ไหมน่าจะเป็นมุมโปรด
นั่งรับแขกจิบไวน์
จิบไว
<laughs> จิบชาจิบไวน์หน้าหนาวอากาศดี
น์อากาศเย็นๆแล้วท่านอาจจะชาแต่เราอะคงไวน์
เออใช่ <laughs> เขาเลยรู้ว่าเป็นเมลี
นะคะ
ลานด้านหน้าด้านล่างนี่ก็จะเป็นโซนที่เราเอ่อเป็นพื้นที่ให้ลูกค้าสามารถมาจัดอีเวนต์เป็น House Party ได้ค่ะ รับแขกได้ประมาณ สองถึงสามร้อย ท่าน งานแต่งได้วัน Grand Opening เรารับแขกแบบ cocktail long table ประมาณ สามร้อย ค่ะ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย
ตรงนี้คือแบบว่าเนี่ยจุดจุดจุดพีคกับจุดขายเลยตรงเนี้ย
จุดขาย ตอนเย็นก็จะเซ็ตเก้าอี้นั่งยาว มันจะล่มตั้งแต่สี่โมงแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องใหญ่
เวลาประมาณงานนี้จะทำ
โอ้ครึ่งปีค่ะ เพราะมันเป็นงานไม้ศิลปิน interior ต้องเป็นศิลปินด้วยค่ะ
ขอขออนุญาตถ่ายนะคะ โอเคค่ะ
ห้องนี้จะใหญ่นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่ถ่ายทำรายการก็มี
ก็จะพักถึงขั้นเหมือนกัน
อือฮึ
เสียงเหมือนเสียงสายไม้
ก็จะเหลือเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยที่เหมาะกับทั่วไป
ดังเข้ามา ในไม
ค่ะ
พวกเต็นท์หรือว่าโต๊ะด้านข้าง
ค์ของคุณเมย์นะคะ ซึ่งเราจึงต้องตัดเอาเป็นเสียง
โต๊ะไม้ด้านข้างที่นั่ง
ค่ะ
ของไมค์อีกไมค์หนึ่งจึงทำให้เสียงเบาค่ะ
ได้แต่ว่าเราก็จะเน้นให้โล่งโปร่งบรรยากาศ เหมือน กลับมานอนในบ้านโบราณในยุคนั้นให้ได้ซึมซับบรรยากาศสถาปัตยกรรมการตกแต่งก็คุยกับ
ค่ะ
interior ว่าพยายามดึงความเป็นเป็นบ้านของ เจ้าเมืองเนาะ
ค่ะ
ในยุคนั้น เราคิดว่าท่านใช้เราเราหลานท่านก็บอกว่าที่เขาทำเป็นเรือนรับรอง
ค่ะ
เพราะในยุคนั้นก็จะมี แขกจากสยามมากันเยอะเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะแล้วที่นี่ก็เลยจะเป็นเรือนรับรอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งก็คือเป็นบ้านบนดอยแต่เป็นบ้านไม้ตอนนี้ถูกรื้อไปแล้วค่ะอันนั้นเป็นบ้านของแกราชบุตร
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่แอเรียนี้เขาเรียกว่าม่อนเจ้าคุณเพราะตรงนี้มันจะมีความเป็นม่อนดอยขึ้นไปตรงนี้เป็นตีนดอย
ค่ะ อื
บนบ้านข้างบนเขาเรียกว่าบ้านบนดอย
ม ค่ะ
ย่านนี้เป็นย่านเมืองเก่าเขาเรียกว่าย่านชุมชนราชชุมชนราชเดช
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะตั้งชื่อตามตำแหน่งของขุนนางในสมัยนั้น
ค่ะ
คนสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ ในการก่อร่างสร้างเมือง
โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าไงแล้วเดี๋ยวเราลงไป
ไปทานข้าว
ทานข้าวข้างล่างนะคะแล้วก็มีศิลปินนะคะอีกสองท่านรอเราอยู่
นั่งรออยู่สองท่าน
<laughs> ค่ะ
นอกจากที่นี่จะมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วยังมีศิลปะดีๆ และแน่นอนค่ะ มีของรับประทานอร่อยๆ แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังคุณเมย์แนะนำกันนะคะ
นี่เป็นไส้อั่วเป็นสำรับเมืองแพร่จะมีเซตนี้ค่ะ
ค่ะ
ไส้อั่วเมืองแพร่
อ่าฮะ
ถามว่าต่างยังไง ไส้อั่วเมืองแพร่มันจะมีรสชาติเฉพาะตัวความมันสมุนไพร เขาจะมีกลิ่นและเอกลักษณ์เป็นของเขาหน้าตาดูเราก็จะรู้เลยว่าอ๋ออันนี้คือมาจากเมืองแพร่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นคนแพร่จะกินขนมเส้นสองแบบถ้าแห้งจะเป็นยำขนมจีนอันนี้เป็นขนมจีนที่ยำมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็น้ำย้อยคือตัวนี้ค่ะคนจะงงว่าน้ำย้อยคืออะไร
อ๋อ ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่น้ำย้อยคืออะไรคะ
น้ำย้อยคือ คือการบีบขนมจีนค่ะ
ค่ะ
เขาทำเส้นสดแล้วเวลาเขาบีบอะน้ำมันย้อยลงมาจากรูแป้งขนมจีนมันย้อยลงมาเขาเรียกว่าอันนั้นแหละคือขนมจีนน้ำย้อย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จริงๆขนมจีนน้ำย้อยคือการกินขนมจีนแบบแห้งยำยำขนมจีนของคนแพร่แล้วก็ราดด้วยน้ำพริกน้ำย้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิธีทานก็คือบีบมะนาวแล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน
ถ้ายังไงคุณไปสาธิตหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าน้ำอะน้ำย้อยแต่คือน้ำลายโยเนี่ยย้อย
เออ <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะคะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ อ่านี่นะคะ
บีบมะนาวได้รสเปรี้ยวเพราะนี่เขายำมาเรียบร้อยแล้วค่ะเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดลงตัวอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
คลุกให้ ทานเผ็ดไหมคะ
อ๋อได้หมดเลยค่ะ
เติมอันนี้ให้
ต้มยำอีกรอบครับ
ได้อันนี้โรยน้ำย้อยเฉยๆค่ะให้ได้กลิ่นถ้าไม่ถ้าชอบ
ตอนนี้อีกรอบ
แต่ขนมขนมเส้นนี่ยำมาเรียบร้อยแล้ว
อ่านะคะ
ก็คลุกกับพวก เครื่องผักพวกนี้ค่ะ
อันนี้คือหาทานยากมากเลยนะ
ใช่
มีเฉพาะที่แพร่ที่เดียว
อันนี้สูตรโบราณเลยเหรอครับ
ค่ะ
โบราณเลยค่ะสูตรของเมืองแปเลยค่ะถ้าเมืองแปน้ำพริกน้ำย่อยนี่จะดังที่บ้านแม่ลานค่ะ
หรือว่าไง อ๋อ
อืม
คุณโยต้องชิมละอันนี้
อ่านะคะเดี๋ยวโยขออนุญาตชิมก่อน
นอกจากโยแล้วนะคะ ยังมีอีกสองศิลปินเชียงรายมาร่วมรับประทานอาหารกับเราในวันนั้น คือคุณไกรวุฒิดอนจักรและคุณระวีมโนเรืองค่ะ
เรื่องกินเนี่ยนะไว้ใจโยได้
เลยไปหน่อยดูถ้าจะชอบรสจัด
อ่านะคะขออนุญาตนะคะ อืม
อันนี้มีผสมพริกด้วย
อ่า
ค่ะอันนี้เป็นพริกหอมคั่วพริกคั่วอะค่ะ
โยอ่ะชอบมากไอ้ที่อันเนี้ยนะโยถึงขนาดตอนที่ไปแบบมันจะมีขายที่ตอนไปเชียงตุงอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาขายเป็นแบบว่าถุงๆใช่ไหมคะซื้อกลับมาเมืองไทย
นอกจากความสุขของการทำรายการแล้ว ดูท่าของการรับประทานก็น่าจะทราบนะคะว่า โยธกาอร่อยแค่ไหนค่ะอ้ำ
แล้วปีเรากินนี่แบบ
ผมต้องลงอันนี้หน่อยครับลง
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
โอ้ผมกินตั้งแต่เกิดครับ
อืม
ยัง
เกไอไอที่กินแต่เกิดแล้วกินตอนนี้อร่อยไหมเกิดอร่อยตอนนี้อร่อย
เออ
ผมกินแล้วคิดถึงบ้านเลยครับ
ไหม นี่
แล้วบ้านนี้คนแพร่มาเยอะมากค่ะ
โอ้
ใช่มันดึงดูดดึงดูดคนแพร่
หมอพยาบาลเราก็มารู้ว่าแบบว่ามีคนแพร่มาพัดถิ่นมาอยู่เชียงรายเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
หลังจากทานอาหารอิ่มแล้วเรามาจิบชากันดีกว่านะคะ
เอาคร่าวๆนะครับคือชาตัวนี้ครับชื่อว่าชาสวนดอกไม้
หอมจัง
ค่ะชาสวนดอกไม
ครับ ใช่ครั้บในตัว ชาสวนดอกไม้เนี่ยก็จะมีแบบดอกอ่าดอกกุหลาบครับดอกไกลกังวลดอกหอมมะลิอะไรแบบนี้ครับเป็นรวมกันตัวนี้ชื่อว่าชาขนมไทยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือชาขนมไทยนะคะ
ใช่ครับในตัวชาขนมไทยนะครับก็จะมีส่วนผสมของอ่าที่หลักๆเลยคือเป็นข้าวครับตัวข้าวก็ข้าวญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เป็นรวมกันกับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวชาครับและสุดท้ายครับเป็นชานมัสการ
อื
ชื่อชานมัสการนะครับก็ในตัวของชานมัสการก็จะมีอ่ามะตูมคาโมไมล์อะไรแบบนี้ครับ
ม
blend รวมกันครับแล้วก็ blend กับตัวชา
ค่ะตอนนี้เนี่ยเราย้ายมาอีกหนึ่งห้องหลังจากที่เรารับประทานกันอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะนี่ก็ถึงในช่วงของ พูดคุยภาษาศิลปินนี่ เป็นยังไงบ้างแต่ละท่านพอได้เข้ามาร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้คะ
ก็ <coughs> ก็ได้คุยกับคุณเมย์ตั้งแต่แรกเริ่มที่จะมีโครงการทำที่บ้านหลังนี้
ค่ะ
พอเราได้ทราบประวัติความเป็นมาของที่นี่แล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ทุกอย่างมันเข้ากับตัวเราตั้งแต่แรกเลยแล้วเราเป็นคนแพร่
อ่าฮะค่ะ ค่ะ
ทุกคุณเมย์คุณเมย์ก็เป็นคนแพร่ด้วย
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นแพร่หมดเลยเราเลยง่ายที่จะทำงานด้วยครับ
ค่ะ อือฮึ
สนุก
ค่ะแล้วตอนที่ได้มีโอกาสได้วาดภาพของเจ้านางอะค่ะ
ครับพอได้รับโจทย์มาให้วาดภาพ
ค่ะ
หอมนวลเนาะ
อ่าฮะ
ก็เป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่าข้อมูลท่านมีน้อยมากในสมัยนั้นนะครับเป็นภาพที่แบบเลือนลางแต่เราทำให้มันชัดเจนขึ้นเราเลยไปหารีเสิร์ชข้อมูลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้พลัง <laughs> กัดคอออกมาแบบจนแบบว่าได้ใกล้เคียงสุดแล้วครับ
ได้เป็นภาพที่เราอยากจะได้ใช่ไหมคะ
ใช่ให้ท่านท่านมีตอนเมย์ไปสาวแล้วก็บรรยากาศของเป็นคุ้มเจ้าหลวงบ้านเกิดของท่านด้วยนะ
ค่ะอืมก็ถือว่าพอเราเราได้มีโอกาสได้ทำ มันก็รู้สึกว่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะ
โอ้ เยอะเลยแล้วก็อินด้วยครับ
ค่ะ แล้วอะไรอย่างพี่อะคะ
ผมมาออกพอดีมามาพี่ตู่เชิญมาเหมือนกันแล้วก็มาคุยนั่งคุยกับคุณเมย์อย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
แล้วคุณเมย์ก็เล่าให้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา
ค่ะ
แล้วก็ ลงลงด้วยเจ้าเมืองคนคนสุดท้ายของเมืองแพร่ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับพญา
ค่ะ
ก็คือ
ไทโอ
เคยไปใช้ชีวิตตอนเป็นบั้นปลาย
ค่ะ
บ้านปลายของท่าน
บั้นปลายชีวิตอยู่ที่
อ่าอยู่ที่ลาว
ลาว
ค่ะ
พอดีผมก็มีภาพเขียนเกี่ยวกับเมืองลาวครับพอดีผมไปเขียนที่วังเวียงมา
ค่ะ
ก็เลยได้โอกาสมาร่วม
อืม
มาแสดงที่นี่
ค่ะแล้วพอเราได้มีโอกาสได้เห็นว่าเออที่นี่เนี่ยเปิดให้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ศิลปะของคนเชียงรายรู้สึกยังไงบ้างในฐานะของศิลปินเชียงราย
ผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ใหม่มากเลย
อือฮึ
ที่เราได้มาทำงานตรงนี้เป็นจุด
ค่ะ
จุดใหม่ๆ
ค่ะ
พวกคุณเมย์ก็ไม่เคยทำเกี่ยวกับงานศิลปะแต่เขาทำทัวร์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ความรู้เรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นจุดที่ว่าสามารถจะดึง นักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้วก็จะเชิญชวนเข้ามากับ
อือฮึ ค่ะ
ศิลปะเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แบบมีสไตล์ของศิลปะอยู่แล้ว
ค่ะ
เอางานของเรามาเสริมให้มันมีความแบบบรรยากาศของศิลปะด้วย
ค่ะ อ่าแล้วมากกว่านั้นก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เนาะที่เป็นพื้นที่ทางด้านศิลป์คิดยังไงกับการที่เราพูดถึง Thailand Land of Art คือพื้นที่ในประเทศไทยเป็นควรเป็นพื้นที่ศิลปะ
อืมเพราะว่า ทุกที่อ่ะมันจะมีเรื่องราวมี
อืม
story มีเอกลักษณ์มีกลิ่นอายของศิลปะเฉพาะท้องที่ของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราเอาแต่ละพื้นที่เราให้ ให้โอกาสศิลปะได้งอกเงยออกมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเป็นจุดจุดขายเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นสิ่งที่แบบว่า สวยงามมากๆเลย
ค่ะและนี่นะคะกับคำว่า Thailand Land of Art คือ Thailand ประเทศไทยคือประเทศแห่งศิลปะ
ใช่ครับ สวยแล้วครับคือเชียงรายเนี่ยผมว่าเหมาะที่สุดครับถ้ามีพื้นที่แบบนี้เยอะๆ
อือฮึ
แล้วก็เด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยเขาก็ได้จะได้เปิดเปิดหูเปิดตาเรื่องเกี่ยวกับศิลปะด้วยคือตรงนี้เป็นใจกลางเมืองเลยครับแล้วก็สถานที่ก็สวยมาก
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งคุณเมย์ได้มาแต่งเติมให้มันลงตัวอีกผมว่ามันมันสิ่งที่ดีมากเลย
ค่ะ
คือเชียงรายเนี่ยเรา เราอยากให้มีพื้นที่อย่างนี้เยอะๆครับและเด็กๆรุ่นใหม่ก็จะได้ซึมซับศิลปะด้วย
อือฮึ ค่ะเพราะนี่เพราะว่าที่นี่มีความงดงามทั้งในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะคะประวัติศาสตร์นะคะสุนทรียะทางด้านอาหารนะคะแล้วก็มากกว่านั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านจิตรกรรม
ใช่ครับ
ว่ามันน่าจะครบคำว่าสุนทรียศาสตร์ทางด้านศิลปะเนาะ
ใช่ครับ
รูปรสกลิ่นเสียง
มามาหมด
มาหมด
อ๋อมาหมดจริงๆรูปรสกลิ่นเสียงครบทุกอย่างเลยแล้วถ้าเกิดว่ามีอย่างนี้มากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อเหล่าบรรดาศิลปินทั้งหลายทั้งน้อยทั้งใหญ่ก็ได้มีพื้นที่ในการจัดแสดงงาน
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างอย่างเราเป็นศิลปินก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วว่ารูปที่สวยที่สุดคือติดอยู่บนผนัง
ใช่ใช่ครับ
เนาะ
ยิ่งมีพื้นที่รองรับสวยๆอย่างเงี้ยผมผมว่าดีเลย
ใช่ใช่ใช่มันทำให้แบบส่งให้ภาพเป็นดูแบบงดงามมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
เนาะเพราะว่าต่อให้แบบอยู่บนขาตั้งรูปขาตั้งรูปสวยตอนเดียวตอนตอนละวาดแหละ
ใช่ใช่
อ่ะใช่ไหมใช่ไหมจัดแสดงงานแล้วอยู่บนขาตั้งอ่ะเออกับกับจัดแสดงงานหรือไปอยู่ที่บน
เออ
partition ยังไงก็สู้ไม่ทันไม่สวยไม่เท่ากับอยู่บนผนัง
ใช่ครับใช่
และได้และยิ่งได้อยู่ในสถานที่ดีๆก็จะยิ่งดีมากเลยคุณแม่มาเลย <laughs> กำลังเมาส์อยู่เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่จัดผ้าถุงให้คุณโยค่ะ
อ๋อขอบคุณมา
ต้องให้ได้นุ่งผ้าถุงนี่เมย์ยังแบบว่ารีบนุ่งเขาก็บอกเมย์ว่าเมย์เอาตะเข็บออกเมย์บอกไม่เป็นไร
ก ค่ะ คือบอกทำไมนี่จริงๆคนไม่อยากจะนั่งใกล้คุณเมย์เลยเกลียดมากเลยนั่งใกล้คนสวยเนี่ย รู้สึกแบบว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองอันนี้นะคะค่ะนะคะรู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่
สวยอยู่ครับสวยแบบ
สวย
อ่ะ
สวยเอง
อยู่สวย
อ่ะ
ไม่สวยเอง
ใช่
สวยตัวเอง
คนละแบบคนละแบบมัน
โยธกาสไตล์
พูดพูดดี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 แต่เมื่อสักครู่เราเมาส์กันเรียบร้อยเราบอกว่าที่เนี่ยนะเป็นอะไรที่ ครบองค์ประกอบของสุนทรียศาสตร์คือรูปรสกลิ่นเสียง
สัมผัส
สัมผัสมีหมดเลยที่เนี่ยครบทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ก็ต้องขอขอบคุณเนาะแทนเราชาวศิลปะที่ได้มีพื้นที่ดีๆ ขึ้นมาแต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นชาตรงหน้าเราดีกว่า
มีชา
อ่าให้ให้ให้คุณไปอธิบายถึงชาข้างหน้าหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะจะมีสามตัวค่ะเมย์ตอนนี้ไม่แน่ใจตัวไหนเป็นตัวไหนจะมีหอมเอ่อมีนมัสการสวนดอกไม้
ค่ะ อ่านมัสการน่าจะเป็นอันนี
นมัส้การ อันนี้น่าจะเป็นสวนดอกไม้ค่ะ
อ่าสวนดอกไม้
เนี่ย
แล้วตัวนั้นเป็นชาขนมไทย
อ่าอันนี้ขนมไทยอาจจะขนม
นี่ของไทย
อ๋อขนมไทยแล้วก็สวนดอกไม้
ไทยอ่าขนมไทยอ่าสวนดอกไม้นะคะนั้นแต่นั้นเราทานอิ่มแล้วเราต้องทานชานะคะอาสุภาพบุรุษลองเลย
ค่ะ
ตัวไหนก่อนครับ
อามีนมัสการสวนดอกไม้แล้วก็ขนมไทย
นมัสการจะเบาหน่อยค่ะ
ขออนุญาตเรียนนะครับ
อ่าไม่ไม่นมัสการเขาก่อนเหรอ
นมัสการก่อน
อ๋อต้องเรียงไหม
อ่ะเดี๋ยวเมย์นี้ให้
อ่า
อ่าอ่าอ่านะคะอ่า
เรียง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 
ยกหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะอ่อนอ่อนจะอ่อนสุดใช่
ระวังร้อน
มือสั่น
ไหมคะ
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
มือมือสั่นอย่างนั้นละคะ
ลองเองนะ
ขอบคุณค่ะแม่อ๋ออ่า
ค่ะ
มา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 เราก็ต้องมา
เพราะว่าตัวชาสวนดอกไม้นี่มันจะแอบมีความแบบถ้าคนธาตุเบาเพราะว่าเขามีดอกกุหลาบอยู่ด้วย
อ่านี่ค่ะ
เป็นยาระบาย
ทานเลยค่ะ
กลิ่นกลิ่นหอมเบาๆ
นะคะอ่า
ค่ะ
ได้
ขอคารวะ
ขอคารวะ
ขอคารวะนะคะ
ขอก่อน
มันหอมแบบสมุนไพรตัวนี้หอมอ่อน
เบาๆเบา
เหมือนของจริง
ๆแถวบ้านนี่เป็นบ้านแห่งการเมาท์มอยค่ะ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ลูกแขกมาก็มานั่งเมาท์กันเนี้ยแล้วก็กลับไปเพื่อนนัดกันมา
นั่งเมากัน แล้วแล้วปกติที่นี่จะเปิดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะเปิดทุกวันหรือเปล่า
เปิดทุกวันปิดวันจันทร์วันเดียวค่ะ
ค่ะปิดวันจันทร์วันเดียวถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเนี่ยมาแบบเมาท์มอยแบบเพื่อนๆฝูงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมาประชุม
นี่เบา
ใช่
นะคะหรือว่าเนี่ย
รับแขกได้
อาจจะมารับแขกหรือแม้ว่าอยากจะเปลี่ยนที่นอน
อ่า
มาก็ได้นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ที่
อ่าเพจน้าหอมนวลค่ะ
ค่ะติดต่อไปได้ที่นั่นเลยใช่ไหมคะ
น้าหอมนวลแล้วก็หรือจะโทรมาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะศูนย์
ค่ะ
ศูนย์หกสี่สี่ห้าเก้าสองสี่หนึ่งเก้าค่ะ
ค่ะนะคะโทรมาก็ได้นะคะหรือว่าก็ได้
เข้าไปในเพจก็ได้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอันนั้นแหละก็เราก็เข้าไปจองกันที่นั่นนะคะก็จะมีอัปเดตเรื่องราวมากมาย
ได้ค่ะจองห้องพัก ทุกวันเลยค่ะ ได้รูปมาใหม่ก็อวดค่ะ
ใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้อวดรูปเลย
ใช่ไหมยังอีกเยอะเลยอย่าลืมอวดพวกอย่าอย่าให้อวดพวกเราเลย
ค่ะ
อวดรูปเขาก็สวยแล้ว นะคะงั้นอยากต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทั้งหมดเลยนะคะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวนะของดินแดนแห่งศิลปะแห่งนี้นะคะแล้วยังไงนะคะก็ติดตามอยู่ได้นะคะวันนี้พวกเราต้องลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับพื้นที่ทางศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์แห่งใหม่ใจกลางเมืองเชียงรายค่ะกับณหอมนวลค่ะถ้าใครมีเวลานะคะและไปเที่ยวที่เมืองเชียงรายก็สามารถที่จะแวะไปได้นะคะบอกเลยว่าที่นี่แนะนำเลยค่ะ ขอขอบคุณสีอาร์ติสติก hybridartcollectors หลอดไฟคุณภาพหลอดไฟลิช แอล อี ดี บริษัท Array Home Builder จำกัดอาราตีคอร์ปอเรชั่น โรงแรมดูวอ และสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย